เฮ้ยเสียงคนเดินครับผม เฮ้ยปิดไฟดิเฮ้ยชิบหายอย่าตามกูมา โอ้ อย่าตามมาชิบหายอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะฮะกับ map ที่มีชื่อว่า Before The Dawn Beta นะฮะ <laughs> Before The Dawn เนี่ยก็เป็น map ที่เนี่ยต้องมี ผู้รอดชีวิตเนี่ย4คนหรือเปล่ากับฆาตกรอีก1คนนะฮะก็ต้องรอดชีวิตให้ได้จนกว่าฟ้าจะสาง นะครับผมเดี๋ยวเรารอเข้าห้องนะอีก10กว่าวิเนี่ยโอ้รู้สึกว่า โอ้โหเสียงนี้ได้บรรยากาศมากชิบหาย มาแล้วแมปอะไรวะเนี่ย นะ โอเคมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าที่ของเรา น่าจะเป็นผู้ตาม หรือเปล่าโอเค น่าจะเป็นผู้ตามฮะคนนี้เขาจะมีตัวเลขที่หลังเนี่ยจะมีตัวเลขที่หลังนะครับผม ซึ่งถ้ามันยิ่งเข้าไปใกล้ๆฆาตกรเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขขึ้นแล้วก็มันจะลดเรื่อยๆคือตอนนี้มันขึ้นอะไรเอ่ย ขึ้นอะไรเอ่ยเนี่ยเฮ้ยเสียงใครวะ ชิบหายแล้วปิดไฟดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนติดไฟปิดไฟเพื่อนปิดไฟ เพื่อน เพื่อนนำทางดิเพื่อนชิบหายแล้ว เฮ้ยทำไมหัวใจเสียงหัวใจมันเต้นอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ชิบหายนายต้องเป็นคนนำทางเพื่อน โอเค รู้สึกลางไม่ค่อยดีเลยเว้ย ลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมืดมากตอนนี้โอเคเปิดไฟซะหน่อย เฮ้ยมันปิดไฟแล้ว เฮ้ยเพื่อนติ๊กติ๊กอยู่ไหนอะโอเค ตามคนนี้ไปฮะ ตามคนนี้ไปกะ แต่รู้สึกเสียงหัวใจมันจะดัง ดังขึ้นเรื่อยๆมาเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดก่อนปิดก่อน ชิบหายมันติ๊กติ๊กแล้วชิบหาย เสียงหัวใจทำไมมันเต้นเรื่อยๆ ตอนนี้ เฮ้ยมีคนตายมีคนตายชิบหายใครมาร้องแถวนี้วะเนี่ยโอเคหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับ เฮ้ยเปิดไฟไม่ดีนะเพื่อนเปิดไฟไม่ดี น่าจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย มันทำไมแบบเกมมันก็น่ารักน่ารักนะดู รู้สึกว่าเราการแต่งตัวของเรานี่มันจะล่อเท้าฆาตกรมากเลยล่อเท้าผีมากเลยเนี่ย แมปมันโคตรจะน่ากลัวเนี่ย เฮ้ยเข้าไปในนี้แอบในนี้ได้ไหมแอบในนี้ได้ไหมโอ้โหโคตรสว่างเลยชิบหายเข้าไปในนี้ก่อน เข้ามาแอบในนี้เพื่อน แอบในนี้จนสว่าง เฮ้ยมันเข้าตู้ได้ด้วยชิบหายแล้วนั่ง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 ไงวะ โอเคครับ 5 ชั่วโมงอีก5 ชั่วโมง ตอนนี้อีก5 ชั่วโมง ต้องรอสว่างเนี่ย รู้สึกว่าจะ ซีมองเทงไปแล้ว <laughs> เราเกือบคนนำทางเราโอ้ยชิบหายอีตกใจ โอ้ย โอ้โหเต็มหน้า โอ้โหนี่มัน <laughs> ประเด็นคือผมใส่หูฟังไงโอ้โหเสียงมาซะ แทบจะตกเก้าอี้ ชิบหาย โอเคครับเดี๋ยวเรารอก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะ ยังมีผู้รอดชีวิต <laughs> เราไปดูฆาตกรไหมฆาตกร ตอนนี้ฆาตกรเหมือนจะหาอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะเจอไหมเนี่ย รู้สึกจะยังเหลือผู้รอดชีวิตอยู่หรือเปล่า แล้วทีนี้มันเจอเราโหเมื่อกี้นี่ตกใจอ่ะโคตรตกใจเลย ชิบหายเอ้ย โอเคกลับมากินลมชมวิวโอ้โหเฮ้ยทำไงอ่ะคนนี้มีปีกด้วย โคตรเท่ ชิบหาย ต่างกับทรงผมแล้วก็เสื้อผ้า <laughs> กับสีผิวของเราเนี่ยมันเป็นแฟชั่นไอ้น้องไม่เข้าใจหรอกเนี่ย โอเค โอ้โหฆาตกรชนะเนี่ย โอ้โหโคตรโหด เขาจะโหดไปไหนเนี่ยเอาซะตกใจเลยเมื่อกี้ชิบหาย เกมมันก็น่ารักน่ารักเนี่ย เนี่ยตัวละครคนน่ารักเนี่ยเอาซะสะดุ้งเลยกับตัวเก้าอี้เนี่ย โอเค แมตช์ที่2เนี่ย รอบนี้เราจะเป็นผู้ชนะให้ได้ นะครับผม เมื่อกี้นี้ถือว่าอ่อยให้ <laughs> เสียงหัวเราะเมื่อกี้นี้ถือว่าอ่อยให้เนี่ยเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ตกใจอะไรเลยเมื่อกี้นะครับผมนะรอ30กว่าวินะครับผม โอเค มาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะ เป็นแบบ ในภูเขาหิมะเนี่ย หายแล้วเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ยเปิดตะเกียงก่อน เปิดตะเกียงก่อนกด F อะไรวะเนี่ยโยยุเฮ้ยเดี๋ยวเรามี แทร็ป วางแทร็ปไงวะ มีแทร็ปติดมือด้วยนี่ไงวางตรงนี้เนี่ยเอาไว้ดักจับฆาตกรนะครับผมมันวางได้กี่อันวะเนี่ย โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ชิบหายแล้วคนนี้มี ตาเลเซอร์ คนนี้มีตาเลเซอร์ฮะเราจะตามเขาเรารู้สึกว่าเขาจะตามเราหรือเปล่าเนี่ย โอเค นำทางเลยเพื่อนตาม นำทางดิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเฮ้ยมีคนเดินมีคนเดิน เฮ้ยเสียงคนเดินครับผม เฮ้ยปิดไฟดิเฮ้ยชิบหายอย่าตามกูมาโอ้ อย่าตามมาชิบหายอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาถ้าจะตามมาห้ามเปิดไฟห้ามเปิดไฟ จริงๆเองต้องเป็นคนนำทางเว้ย ติ๊ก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 นี่เพื่อนเพื่อนติ๊กติ๊กนี่อยู่ไหนวะโอเคปิดไฟเพื่อน สวยงาม มันเงียบมากเลยตอนนี้ ผมอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เปิดอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลยตกใจนะเว้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นกองไฟเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีไฟช็อตด้วยเนี่ย โอเค วางนั่งก่อนนั่งก่อน เหมือนจะ ชิบหายละอีก5 ชั่วโมงครับเราต้องอุ้ยตรงนี้มีไฟครับ อ้าว พอจะชนะ <laughs> แล้วฆาตกรมันไปไหนน่าจะออกเนี่ย เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะชนะง่ายเกินไปเนี่ย <laughs> เป็นการแข่งที่ชนะง่ายมากนะครับผมฆาตกรออกนั่นเองเนี่ยฆาตกรไม่ออกเนี่ยคงจะตาย ตายเรียบ4คนเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวต้องรอเนี่ยต้องรอ30กว่าวิเนี่ยแมตช์ที่3วันนี้ตาย1ชนะ1เนี่ย เอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเข้าไปในนี้แล้วอุ้ยชิบหายตกใจ เมื่อกี้เหมือนจะเข้าไปในนี้ โอเคครับผม รอบนี้เป็นฆาตกรนะฮะรู้สึกว่าเราจะได้เป็นเฟรดดี้ครูเกอร์ <laughs> เหมือนมีเสียงฝั่งนี้ เสียงล่อหรือเปล่ากดอะไรเนี่ยกด E เอา กด E กด E มาทำไมเนี่ย กด E กด E เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ลืมอ่านเนาะฝันเนี่ยฝันน่าจะเป็น skill หรือเปล่า7 วิ7 วินี่รู้สึกว่าเฟรดดี้นี่มันจะมีความสามารถ ในการเข้าฝัน ทำร้ายคนในฝันเนี่ยโอเคครับเรากลับไปแล้ว อ๋ออันนี้ฟันเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยไอ้เมื่อกี้นี่ผมจำได้ไอ้ที่มันใส่แว่นเนี่ยมันล่อมันทำเราเสียวมาแล้วตายไหมตายไหมฟัน <laughs> เฮ้ยดูมันโดดโดดด้วยโดดด้วยนี่เนี่ยเหยียบเนี่ยเหยียบ โดนเตะเข้าไปที่คิ้ว โอเค skill เรารู้สึกว่าเราใช้ฝันแล้วเราจะเข้าไปในห้องเนี่ย เหมือนมีเสียงหายใจครับ เฮ้ยเสียงหายใจมันดังมาก นี่ไงนี่ไงเสียง <laughs> ไปไหนละไปไหนละตามรอยเลือดรอยเลือดมันบ่งบอก เฮ้ยมันหายไปแล้วว่ะ เอ้าหายไปไหนวะชิบหาย โอเคครับมีเสียงฝั่งนี้ เสียงอะไรแก๊บๆฝั่งนี้ ไม่ยั่วยุกันหน่อยเหรอ เต้งอยู่ไหน โอ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ย ตุ๊กตา ตุ๊กตามันทำหลอนเนี่ย โอเคครับนั่นอยู่ในบ้าน เสียงมันอยู่ฝั่งนี้ครับผม มันล่อเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย ส่งเสียงหน่อย อยู่ในนี้หรือเปล่า ในนี้หรือเปล่าไม่มี แล้วอยู่ในไหนวะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยเหลืออีก4 ชั่วโมงเนี่ย เสียงหายใจมันบ่งบอกมาก เนี่ยเสียงหายใจมันบ่งบอกมากว่าอยู่ในนี้ นี่ไง อุ้ยมันไปแล้วชิบหายแล้วเอ้าใครอยู่ในนี้ชิบหายโอเคครับเราไม่ตามครับตามคนนี้แหละ ตามไอ้คนนี้แหละ ตาม ตามตามตามเรียบร้อยนะรู้จักเปล่าเฟรดดี้คูเกอร์ <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ในนี้คนหนึ่งเนี่ย โอ้โหมีมือ เฮ้ยนี่ไง <laughs> โอเค รู้สึกว่าโอ้โหมีบรรยากาศนี่มันได้มาก ได้ feel มากเนี่ยเราใช้ skill ก่อนเนี่ย ฝันในห้องนั่นเองเนี่ยมันจะทำให้ทุกคน warp เข้ามาในห้องหรือเปล่านะอันนี้ผมสันนิษฐาน ผมแค่สันนิษฐานเนี่ยเพราะว่าในห้องมันจะได้ แคบๆครับผม มันจะได้ล่าง่ายๆว่าแต่อยู่ไหนวะเนี่ย ฝันในห้อง <laughs> ชื่อ skill แล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่มีใครโอเคเหลือ3 ชั่วโมงไง3 ชั่วโมง กับการสว่าง เฮ้ย รู้สึกว่าจะได้ยิน เสียงหายใจนะเดี๋ยวผมเดินตามเสียงหายใจก่อน ไกลมากบนต้นไม้กูว่าเลย <laughs> บนต้นไม้เต็งมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหเนียนเนียนนะตัวเธอ โคตรเนียนเนี่ย โอเคครับตายไหมโอเค หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้ว ฝันอีกทีลองฝันอีกที19 วิ19 วิมันจะเจอไหมเนี่ย <laughs> มันจะเจอไหมเนี่ย มันก็ห้องเดิมๆโอเคครับ เรียบร้อยเนี่ยเป็นการชนะไป โคตรโหด <laughs> โคตรโหด โอเค เรามาเริ่มกันอีกครั้งเนี่ยรู้สึกว่า เราจะ เสียงหัวใจนี่มันเสียงอะไรวะ เฮ้ยมีเสียงโหยหวนด้วย โอเคขอแอบก่อน เฮ้ยเสียงเพื่อนอยู่ไหนวะ แต่รู้สึกว่าเสียง มัน โอ้โหโคตรโหยหวนเลย เฮ้ย ใครเคาะประตู ชิบหายเอ้ย เฮ้ยใครเปิดประตู ใครหยุด เฮ้ย ชิบหายไม่กล้าเปิดไฟอ่ะเต็ง โอเคครับ ในนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ย มีเสียงอะไรวะ โอ้ยไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยอ่ะตอนนี้ นะครับผม เสียงโหยหวนมัน เสียงโหยหวนมันบ่งบอกมาก โอเคเปิดประตูเปิดประตู โอ้โห นี่มันคุกร้างนี่ว่า โคตรจะคุกร้างเลยครับตอนนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเสียงใครเคาะประตูวะ เข้าไปในนี้ไม่ได้เหรอ ผมไม่อยาก เฮ้ยขอแอบในนี้เลย ชิบหายเอ้ย ชิบหายปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหม อ๋อมันใช้นี่ได้ครับผม ผมก็ลืมไปนะ โอเคครับเรามีกล้อง วงจรก็เขาเรียกว่าอะไรอินฟราเรดเรามีอินฟราเรดนะโอเคครับเราเจอผู้รอดชีวิตเนี่ยแอบใต้เตียง มีแอบอ้าวชิบหายแล้วพวกเองแอบกันสองคนแล้วฉันจะแอบยังไงเนี่ย ชิบหายแล้วโอเคมันแอบไงวะ กด E กด E กด E เฮ้ย เฮ้ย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 ใครหัวเราะใครหัวเราะ ชิบหายแล้ว ตูแน่ๆ ตูแน่ๆตูต้องรีบไปแล้ว โอเคครับ ตูแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับเจอเพื่อนหนึ่งคนนะ อันนี้เขาเปิดไฟว่ะเขาเปิดไฟ ชิบหาย โหมันเงียบมันเงียบเกินไปแล้ว โหมีเสียงเปิดกรด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับเข้าตู้ เข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโคตรมืดเลยเฮ้ยเสียงเปิดตู้อยู่ข้างๆหู ชิบหายอย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ ขออยู่ในตู้นะ อย่านะอย่าเข้ามา รู้สึกว่าเราจะมองเห็นด้านนอกด้วยเนี่ย โอ้เสียงหายใจนางจะ <laughs> เสียงหายใจนางจะดังไปไหนวะเนี่ย นะครับเฮ้ยอีก4 ชั่วโมงเนี่ยขออยู่ในตู้ทั้งวันได้ไหมเนี่ย เปิดยังไงวะ ออกไงเนี่ย โอเคโอเคอันนี้ปิดอินฟราเรด อันนี้เปิดอินฟราเรดเนี่ย เฮ้ยใครหัวเราะ ชิบหาย คนหลอน นี่มันอะไรวะเนี่ย ออกไงเนี่ย ตอนนี้เราเห็นแต่อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนมาเข้าตู้ด้านหลังครับผม มีคนมาเข้าตู้หรือว่ามาเปิดตู้วะเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้เหลือ3แล้วอีก3 ชั่วโมงจะสว่างเนี่ย เย้ ยังไม่ได้เจอฆาตกรเลย <laughs> รอดอีกแล้วเนี่ย โอเค มาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยโอเคครับ ability กด E ability คืออะไรอ่ะอ๋อ wind walk wind walk ครับผม
Wow.
โอเคครับตัวนี้เราสามารถ wind walk ได้1 นาทีหรือเปล่า ข้าคือผีสิง ผีสิงยานอวกาศ <laughs> ดูสภาพดิครับมันเหมือน ยานอวกาศมากเลยเนี่ย โอเคครับ ห้องนี้มัน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน เธออยู่ที่ไหน ถึงมันจะเงียบมากเลย มีเฮ่มีเฮ่ด้านหน้ามีเฮ่ เรียกร้องความสนใจเหรอ ได้จัดไป ลูกพี่อยู่ไหน อย่าเฮ่สิแน่จริงออกมาเจอกันตัวต่อตัว ชิบหายแล้ว ใครบ่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีเสียงฮะมันมีเสียงด้านนี้ครับผม จะเจอใครไหมเนี่ยตอนนี้เหลืออีก5 ชั่วโมง5 <laughs> ชั่วโมงของเกมนะไม่ใช่5 ชั่วโมงจริง โอเคครับตรงนี้มีอะไรเนี่ยพลังงาน energy เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมันไอ้นี่อีกแล้วมันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้โอเคครับเจอนี่แน่เรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่งราย <laughs> มาแล้วอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนกันส่งเสียงหน่อยคิดถึง แล้วทำไมมันเงียบจังวนกลับมาลูปเดิมอีกแฮะ โอเคครับเราย้อน ใครบ่นอะไรวะเนี่ย เราวินรู้สึกว่า wind walk นี่มัน ประโยชน์มันไม่ค่อยได้เลย โอเคครับเราจะ wind walk เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมีเฮ่ มันเฮ่ในห้องนั้นหรือว่าเฮ่ตรงนี้วะ โอเคครับ รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงเฮ่เฮ่ ใครเฮ่แถวนี้ โอเคโผล่แล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่เจอใครเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไปไหนไปไหนไปไหนนี่เน่ <laughs> นี่เน่นี่เน่นี่เน่เรียบร้อยครับผม โอเค ไปแล้ว2 ศพ <laughs> ไปแล้ว2 คนเนี่ย เฮ้ยมีเฮ่มีเฮ่ด้านนู้นด้านนู้น ด้านนู้นไปไงอะด้านนู้นไปไงวะ โอเคครับน่าจะเอาทางนี้ไม่มีทางเลี้ยว เนี่ยทางนี้ไม่มีทางเลี้ยว เขาเฮ่อยู่ด้านนู้นแน่ โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทางนี้โอเค เนี่ย มาเฮ่หน่อยเฮ่หน่อยเรียกหน่อยเร็วๆ Invisibility มาแล้ว Invisibility วินวอล์กก่อนเนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคครับมันมีทางขึ้นเฮ้ยมีเฮ่ทางนู้น เขาเฮ่ทางนู้นเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงสองตัวเลย <laughs> เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเปิดไฟส่องเห็นหน้าเลยเห็นชัดๆเลยเห็นชัดๆไปไหนไปไหนโดด <laughs> ทำไมมันวิ่ง เฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้ตีหน่อยตีเร็วตีตีตีไม่ได้ใช่ไหมโอเค wind walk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  ก่อนชิบหายโอเคครับตาเอ๋ตาเอ๋เขาให้ นะครับหมดหรือยัง หมดหรือยังแหม เล่นกับใครไม่เล่นเนี่ยเล่นกับกล้อง สุดหล่อเนี่ยโอเคครับ แหมโผล่แล้ว โผล่แล้ว บรรยากาศมันไม่ค่อยน่ากลัวเนี่ยผมว่า เนี่ยโหอีก2 ชั่วโมงสว่างมันเหลือใครวะเนี่ย โอเคครับ ชนะเนี่ย เดี้ยงไปหมดทุกคนเลย เดี้ยงไปหมดทุกคนเลยนี่ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วเนี่ยกับเกมเมื่อกี้นะครับผมก็ สนุกเนี่ย <laughs> หรือเปล่านะฮะนะครับผมแล้วก็ทำให้ผมตกใจได้นะเกมที่มันไม่ต้องมีภาพที่มันน่ากลัวเนี่ยได้ทั้งเสียงทั้ง feeling ทั้ง map นี้ได้โอเคนะครับผมยังไงใครที่มีเนี่ยใครที่มี map ที่แนะนำเนี่ยสำหรับเกม Roblox นะฮะ Roblox ล็อบล็อกเนี่ยใครที่มี map แนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับผม ใครที่ดูแล้วเนี่ยชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า